สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 1 นะคะ นัดเปิดสนามเมื่อคืนนี้ค่ะ คืนวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 4-2 นะคะ โดยลิเวอร์พูลได้ 4 ประตูมาจากเอกิติเก้นาทีที่ 37 กักโปนาทีที่ 49 เคียซ่านาทีที่ 88 และซาร่านาทีที่ 90+4 ขณะที่บอร์นมัธได้ประตูมาจากเซเมนโยนาทีที่ 64 และ 76 ส่วนผลการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 ปรากฏว่าแอสตันวิลล่าซึ่งเหลือผู้เล่น 10 คนเสมอกับนิวคาสเซิล 0-0 ไบรตันเสมอกับฟูแล่ม 1-1 โดยไบรตันได้ประตูมาจากจุดโทษของโอเรลี่นาทีที่ 55 ขณะที่ฟูแล่มได้ 1 ประตูมาจากมูนิตนาทีที่ 90+6 ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่พรีเมียร์ลีกนะคะ เอาชนะเวสต์แฮม 3-0 โดย 3 ประตูของซันเดอร์แลนด์ได้มาจากมาเยนด้านาทีที่ 61 บัลลาดนาทีที่ 73 และอิซิดอร์นาทีที่ 90+2 ท็อตแนมฮอสเปอร์เอาชนะเบอร์ลี่ 3-0 โดยสเปอร์ได้ 3 ประตูมาจากริชาริซอนนาทีที่ 10 และ 60 รวมทั้งจอห์นสันนาทีที่ 66 วูฟแฮมตันเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-4 4 ประตูของแมนซิตี้ได้มาจากฮาแลนด์นาทีที่ 34 และ 61 รวมทั้งไรเดอร์สนาทีที่ 37 และแชกีนาทีที่ 81 ผลการแข่งขันในคืนวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 เชลซีเสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 ในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ค่ะ โดยฟอเรสต์ได้ประตูมาจากวูดนาทีที่ 5 และ 45+2 รวมทั้งแอนดรอยนาทีที่ 42 ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดได้ 1 ประตูมาจากเตียโก้นาทีที่ 78 ซึ่งเป็นการยิงจุดโทษ ในขณะที่คู่บิ๊กแมตช์ประจำคืนวันอาทิตย์ค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอล 0-1 โดยอาร์เซนอลได้ประตูมาจากคาลาฟิออรีในนาทีที่ 13 สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 1 ยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะคะ นั่นก็คือคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตัน ทีมซึ่งสามารถคว้า 3 คะแนนแรกได้สำเร็จนั้นได้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 1 อันดับ 2 คือท็อตแนมฮอสเปอร์ซันเดอร์แลนด์อันดับที่ 3 อันดับ 4 ลิเวอร์พูล อันดับ 5 นอตติงแฮมฟอเรสต์และอันดับที่ 6 คืออาร์เซนอลนะคะ แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย ส่วนอันดับที่ 7 ฟูแล่ม อันดับที่ 8 ไบรตัน อันดับที่ 9 นิวคาสเซิล อันดับที่ 10 คริสตัลพาเลซอันดับ 11 เชลซี และอันดับ 12 แอสตันวิลล่า เก็บไปได้ทีมละ 1 แต้มค่ะ ด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 15 อันดับที่ 16 บอร์นมัธอันดับ 17 เบรนท์ฟอร์ด อันดับ 18 เวสต์แฮม อันดับ 19 เบิร์นลีย์และอันดับที่ 20 วูฟแฮมตัน ลงแข่งขันนัดเปิดสนามแต่ว่ายังไม่สามารถทำแต้มได้นะคะ ส่วนคืนนี้ค่ะ คืนวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 มีลงสนามกัน 1 คู่ ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันในเวลา 2 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ